วิธีสร้างโปรแกรมความสำเร็จด้วยตัวเองโอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนฝึกทำตามนะครับบ่อยๆ ย้ำๆซ้ำๆแน่นอนครับคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีโอป้าเองเรียนจบในด้านของ NLP มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนก็เคยเป็นคนที่ประสบปัญหานะครับในเรื่องของเงินความสัมพันธ์และเรื่องต่างๆที่ถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตเรามักจะคิดว่ามันเป็นเวรกรรมใช่ไหมครับที่เราต้องได้เจอกับปัญหาการเงินหรือความสัมพันธ์ต่างๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่เวรกรรมหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เป็นต้นกำเนิดและก็สาเหตุของมันอยู่เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่กำหนดมันทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวรู้ตัวคือคุณตั้งใจคิดพูดทำหรือเชื่อคุณตั้งใจทำมันแต่ถ้าไม่รู้ตัวนะครับก็คือบางทีเนี่ยด้วยสภาวะอารมณ์เช่นโกรธจนแบบโอ้โหพุ่งปรี๊ดไปเลยนะโกรธแบบมากๆนะครับก็ไม่รู้ตัวว่าเราพูดอะไรออกไปหรือทำอะไรลงไปเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเนี่ยล้มเหลวซ้ำซากซ้ำซากนะครับอยู่อย่างนั้นล่ะและทำไมบางคนประสบความสำเร็จและประสบความสำเร็จอีกนะครับทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนี้ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้นและมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราถูกไหมครับเดี๋ยววันนี้เรามาค้นพบคำตอบกันครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าในสมองมนุษย์มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่านิวรอนซึ่งมันเป็นเซลล์ประสาทของระบบประสาทครับมันจะสื่อสารกันด้วยกระแสไฟฟ้าขนาดเล็กมากมายและจับกันเป็นโครงข่ายเหมือนใยแมงมุมครับลองนึกภาพนะเหมือนใยแมงมุมอะครับคราวนี้ขาของมันเนี่ยเรียกว่าแอ็กซอนครับขาของมันจะมีหน้าที่จับกันนะครับหรือเคลื่อนที่หากันตามคลื่นประจุไฟฟ้าและประจุไฟฟ้าเหล่านั้นมาจากไหนต้องบอกเลยครับว่าตัวเราเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยมันมีพลังงานครับและพลังงานในร่างกายเราก็เป็นประจุไฟฟ้ายกตัวอย่างแล้วกันคุณเคยแบบจับรถแล้วอย่าอยู่แบบไฟฟ้าสถิตดูดไหมคุณเคยจับผมคุณแล้วแบบ เส้นผมเนี่ยมันดูดขึ้นมาในมือคุณไหมอันนั้นแหละครับประจุไฟฟ้าอย่างโอป้านี่โดนบ่อยมากเลยจับรั้วนะครับแล้วมันก็ดูดนะครับหรือบางทีจะไปเติมลมรถที่ปั๊มน้ำมันมันก็ดูดนะครับดูดแรงมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในร่างกายเรามันมีสิ่งนี้และประจุไฟฟ้านี้ปกติเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเวลาที่เราคิดเชื่อหรือรู้สึกอะไรบางอย่างซึ่งมันอยู่ภายในร่างกายครับมันก็จะสร้างกระแสไฟฟ้าที่มากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่ๆนะครับดีใจคิดบวกคิดดีมีความสุขตื่นเต้นปิติยินดีมันก็จะสร้างคลื่นประจุบวกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเราเสียใจเราคิดลบเยอะๆคิดลบซ้ำๆโอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกทำไม่ได้มันไม่ดีโอ้ยอะไรก็ไม่ดีไปหมดพร่ำบ่นไปหมดบ่นกรนด่ามันจะสร้างประจุลบครับน่ากลัวแล้วก็อาจจะดูแบบลึกซึ้งใช่ไหมครับตอนแรกนะครับโอป้าได้รู้เรื่องนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลแต่คราวนี้เราก็ ไปค้นหาข้อมูลมากมายครับรวมถึงเราเนี่ยเรียนจบในด้านของ NLP เขาก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้ว Neuro Linguistic Programming เนี่ยมันเป็นการออกแบบโปรแกรมสมองอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับกายและจิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรานะครับลงมือทำอะไรบางอย่างก็มีผลกับจิตของเราหรือจิตของเรานะมันคิดอะไรอย่างหนึ่งมันก็มีผลกับการกระทำของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดบวกความคิดลบเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเราเลยครับทั้งที่เรารู้ตัวและก็ไม่รู้ตัวทั้งหมดนี้เรียกว่าโปรแกรมสมองครับซึ่งเราเป็นคนสร้างเองมันไม่ใช่เวรกรรมครับ สิ่งใดก็ตามที่คุณป้อนเข้าไปทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวผ่านสิ่งนี้ครับชุดคำพูดการกระทำความคิดความรู้สึกความเชื่อสมองมันรับเอาทั้งหมดเลยครับมาสร้างเป็นโปรแกรมตามสิ่งที่คุณส่งไปบ่อยๆยกตัวอย่างเช่นคุณคิดลบบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นแฟ้มอารมณ์ลบต้องใช้แบบคำง่ายๆอย่างนี้ดีกว่ายกตัวอย่างแล้วกันคุณมีคอมพิวเตอร์จะได้เข้าใจง่ายคุณมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเวลาที่คุณอยากจะเก็บไฟล์งานที่มันเหมือนกันยกตัวอย่างคุณอยากจะเก็บไฟล์เกี่ยวกับยอดขายของคุณคุณก็จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ยอดขายถูกไหมครับวันนี้คุณมีภาพที่คุณไปเที่ยวยุโรปคุณก็จะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ยุโรปใช่ไหมครับคุณไปเที่ยว ไหนดีไปเที่ยวฝรั่งเศสคุณก็จะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ฝรั่งเศสถูกไหมครับคือคุณทำอะไรคุณมักจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์นั้นและนะครับไอตัว นิวรอนมันก็เหมือนแฟ้มอารมณ์ครับ มันถูกเก็บทุกๆอย่างและดึงดูดกันและกันผ่านแฟ้มที่คุณสร้างครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราพูดว่าฉันทำไม่ได้เท่ากับว่าคุณเนี่ยส่งคำว่าฉันทำไม่ได้ไปใส่ในแฟ้มทำไม่ได้พอจะมองภาพออกใช่ไหมครับใครที่พอมองภาพออกก็ลองพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับว่าเห็นภาพชัดนะครับอันนี้โอป้าจะยกตัวอย่างให้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางท่านที่ไม่เคยรู้เรื่องของนิวรอนก็จะได้เข้าใจมากขึ้นเห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับขอใช้เป็นภาษาง่ายๆอธิบายคุณด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนะครับจงระวังคำพูดความคิดของเราเพราะมันถูกสร้างเป็นแฟ้มทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใต้สำนึกของเราครับมันเป็นจิตที่3ของเราจิตของเรามีอยู่3จิตครับจิตใต้สำนึกจิตรู้สำนึกแล้วก็สนามจิตเวลาที่เราส่งอะไรออกไปผ่านชุดคำพูดความคิดการกระทำมันจะรับเอาทั้งหมดเลยจิตใต้สำนึกไม่มีหน้าที่แยกแยะครับว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเพียงแค่คุณคิดแวบหนึ่งมันก็เข้ามาเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณคิดอะไรบางอย่างประจุไฟฟ้านั้นก็จะส่งออกมานะครับมันจะรับรู้ทุกๆอย่างผ่านอารมณ์หรือความรู้สึกของคุณในตอนนั้นเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจับได้ว่าคุณกำลังรู้สึกผิดหวังก็จะไปใส่แฟ้มผิดหวัง มันจับได้ว่าคุณเศร้าก็เอาเรื่องนี้ไปใส่ในความเศร้า ซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดลบคิดซ้ำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะถูกจัดเป็นแฟ้มที่หนามากขึ้นหนามากขึ้นคุณลองนึกถึงภาพแฟ้มที่เราใส่เอกสารนะเวลาที่เราใส่แฟ้มจนล้นอ่ะโอ้โหมันจะบูดมันจะเบี้ยวมันจะเละและสุดท้ายมันก็จะแตกครับ <laughs> นั่นคือโอป้าตอนทำงานประจำก็ทำแฟ้มแตกงี้แหละครับยัดทุกอย่างเข้าไปในแฟ้มนั้นก็เหมือนกันครับเราพยายามยัดเยียดนะครับทุกๆอย่างเข้าไปในแฟ้มของความคิดลบหรือคิดบวกที่เรามีเพราะฉะนั้นนะครับนิวรอนเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันเป็นล้านๆเซลล์ของนิวรอนด้านลบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนการตอกย้ำครับว่าชีวิตเนี่ยต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคมากมายที่แก้ไม่ได้สักทีชีวิตไม่ประสบความสำเร็จคุณป้อนโปรแกรมเหล่านี้ครับที่แบบไม่รู้ตัวมันก็ทำให้แฟ้มคุณหนามากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับยิ่งคุณคิดลบมากเท่าไหร่ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวมันก็จะยิ่งทำให้คุณผิดหวังยิ่งเสียใจเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นเพราะมันเป็นการคิดซ้ำๆย้ำๆคิดทุกวันเป็นเดือนเป็นปีและแน่นอนครับนิวรอนมันก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วกับระดับจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกมีหน้าที่ yes and more ให้และให้มากกว่าในสิ่งที่คุณส่งข้อความนัยยะทั้งที่คุณร้องขอและไม่ร้องขอครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณคิดถึงหนี้มันก็ให้หนี้ซ้ำๆยิ่งคุณคิดถึงความเศร้าเสียใจในเรื่องใดมันก็ให้เรื่องนั้นซ้ำๆครับ ถ้าคุณนะครับป้อนโปรแกรมด้านลบจนสมองเชื่อสนิทใจครับสมองก็จะคิดแต่อารมณ์ลบๆครับเพราะว่านิวรอนที่มันเป็นโครงข่ายมันใยแมงมุมเนี่ยมันจับตัวกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณส่งอะไรย้ำๆซ้ำๆในด้านลบมันก็จะเชื่อสนิทใจแล้วมันก็จะคิดว่าคุณกลายเป็นสิ่งนั้นย้ำอีกครั้งนะครับเมื่อคุณคิดสิ่งใดย้ำๆซ้ำๆสมองจะเชื่อจนสนิทใจและเชื่อว่าคุณกลายเป็นสิ่งนั้นและจิตใต้สำนึกก็จะทำงานร่วมกันครับในการที่ทำให้คุณเป็นสิ่งนั้นนั่นคือสาเหตุที่ทำไมใครบางคนล้มเหลวซ้ำล้มเหลวซากเราจะต้องฉีกมันออกมาครับและวิธีแก้ไขก็คือ เราจะต้องฝึกปรับทัศนคติปรับมุมมองปรับอารมณ์ให้เป็นบวกอยู่เสมอครับโดยการฝึกทำสิ่งนี้ซ้ำๆย้ำๆทุกๆวันการป้อนโปรแกรมนะครับเกิดจากการซ้ำๆย้ำๆนะครับเพราะฉะนั้นนิวรอนเนี่ยจะแตกรากออกมาใหม่ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยพอฉันมีนิวรอนลบเยอะๆฉันจะแก้ได้หรือเปล่าแก้ได้ครับในทาง NLP เขาแก้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนิวรอนก็เป็นหนึ่งในข้อมูลที่ NLP ศึกษานะครับเราสามารถสร้างให้นิวรอนที่เป็นประจุบวกแตกออกมาใหม่คือถ้ามันเป็นลบของเก่าไม่ได้คุณก็แตกของใหม่ออกมาแค่นั้นเองครับพอคุณคิดบวกพูดซ้ำๆไอ้ประจุลบที่เคยผิดหวังเนี่ยมันก็จะน้อยลงคิดทุกข์ก็จะรีบลงคือมันจะมี ศักยภาพเกี่ยวกับประจุไฟฟ้าเนี่ยมันลดลงน้อยลงนะครับหรือเส้นความหนามันน้อยลง เพราะฉะนั้นมันไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณถังแตกหรือร่ำรวยอยู่แต่คุณสามารถที่จะกลับมามั่งคั่งได้หรือรวยมากกว่าเดิมครับด้วยวิธีการคิดบวกคิดย้ำคิดซ้ำเช่นเดียวกันครับ จงเชื่อว่าเราสามารถสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยพลังคิดบวกกำหนดแผนที่ชีวิตใหม่ โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้ และนี่นะครับอยากจะบอกคุณเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องมโน เพราะนิวรอนมันเป็นหลักการที่วัดได้ทางวิทยาศาสตร์นะครับในสิ่งที่ NLP เขาไปศึกษากัน และแน่นอนยกตัวอย่างเช่น คุณเห็นนักกีฬาไหมครับ นักกีฬาแบดมินตันนักกีฬาฟุตบอลนู่นนี่นั่น เดี๋ยวนี้เขามีโค้ช NLP แล้วนะครับก็คือโค้ชที่ดูแลในเรื่องของสภาวะภายในด้วยนะครับเพราะบางทีเนี่ยแค่เรามี skill อย่างเดียวนะ บางทีมันก็โอเคครับมันก็ดีแต่มันอาจจะยังไปไม่ถึง แต่ถ้านักกีฬาคนนั้นคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ครับต่อให้มีศักยภาพเยอะก็ไม่สามารถที่จะทะลุขีดจำกัดได้ เพราะฉะนั้น NLP เนี่ยมันก็ไปช่วยเราในเรื่องของการทะลุขีดจำกัดหรือ breakthrough นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการฝึกของคุณนะครับ ดังนี้ครับ ฝึกที่จะคิดพูดทำในสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ เท่านั้น พูดแต่ในผลลัพธ์ที่คุณต้องการเท่านั้น อยากร่ำรวยก็ให้พูดถึงความร่ำรวยซะ ไม่ใช่บอกอยากรวย แต่ไม่มีทุนอยากรวย แต่ไม่มีเวลา ถ้าไม่อยากเป็นหนี้อย่าไปพูดคำว่าหนี้จิตใต้สำนึกไม่ชอบคำว่าไม่อย่าถ้าแต่นะครับ จากนั้นหาชุดพฤติกรรมที่เหมาะสมเพื่อฝึกและทำสิ่งนั้นย้ำๆเพื่อสร้างโปรแกรมใหม่ให้กับนิวรอนครับ แล้วคุณจะต้องฝึกทำทุกๆวันต่อเนื่องนะครับ ขั้นตอนต่อมาในการฝึกครับ สร้างชุดอารมณ์ที่เหมาะสมสม่ำเสมอ เพราะอารมณ์เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดไวเบรชันหรือประจุไฟฟ้าง่ายที่สุดครับ มันมีผลกระทบต่อสมองเร็วที่สุดด้วย จากนั้นนะครับฝึกจับอารมณ์ให้ดีในแต่ละวันหรือเรียกว่าการ observer ครับ หากคุณเผลอคิดแย่คิดลบให้รีบเปลี่ยนหรือย้ายโฟกัสทันทีเลยครับ ไปคิดเรื่องที่ดีๆ อย่าค้างอารมณ์ลบไว้นานเกิน 17 วินาทีนะครับ จงระวังคำพูดของคุณเสียตั้งแต่วันนี้ครับ จงคิดก่อนพูดอยู่เสมอ จงเริ่มคิดก่อนพูดได้แล้วครับคำบางคำคุณเผลอพูดโดยไม่รู้ตัวบ่อยๆ สมองมันก็รับเอาทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นครับ คุณพูดคำว่าอยากรวยนะ แต่ทำไม่ได้หรอก ไม่มีใครรักฉันเลย ฉันไม่เก่ง ฉันไม่เคยทำ เฮ้ยอยากทำอยู่นะ แต่ว่าฉันอยากไปสัมมนาอยู่แต่ฉันไม่มีทุน อู้ฉันไม่มีเวลา อู้ฉันไม่มีเงิน อู้ฉันจน ฉันเป็นหนี้ ฉันล้มเหลว เปลี่ยนใหม่ดังนี้ครับ ฉันรวยได้ง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นที่รักของทุกๆคน ฉันเป็นคนเก่งและยอดเยี่ยม ฉันลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่เจ๋งมากๆ อันนี้เป็นตัวอย่างที่โอป้ายกตัวอย่างมาให้เพื่อเข้าใจกันง่ายๆนะครับ สิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอู้จะไประวังทำไมคำพูดนะครับ หรือความรู้สึกจะไประวังทำไม แต่นี่แหละครับที่มันเป็นผลกระทบในชีวิตที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตพี่ๆนะครับ โดยตรง ซึ่งมันวัดได้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ หวังว่าหนังสือเสียงนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากจะอ่านนะครับแบบเป็นตัวอักษรก็สามารถอ่านได้ที่หน้าเพจโอป้าอีสานนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจในเรื่องของการออกแบบโปรแกรมความสำเร็จนะครับโอป้ามีคอร์ส NLP ที่ชื่อว่าคอร์ส The New You นะครับ เป็นการออกแบบโปรแกรมในด้านของมาตรฐานนิสัยที่สามารถทำให้คุณสร้างนิวรอนใหม่ได้นะครับภายใน 30 วันนะครับ คอร์สนี้นะครับถ้าคุณสนใจก็สามารถจะทัก inbox เพจโอป้าอีสานนะครับหรือ Line @oppa_esan ได้นะครับ การสร้างโปรแกรมความสำเร็จอย่างถูกต้องและมีกลยุทธ์จะช่วยย่นระยะเวลาให้กับคุณนะครับสามารถสำเร็จได้เร็วขึ้นแทนที่จะใช้เวลาอาจจะสัก3ปี5ปี10ปีก็เหลือเพียงแค่หลักเดือนหรือหลักปีต้นๆแค่นั้นเองนะครับก็ขึ้นกับว่าใครฝึกมากฝึกน้อยนะครับในคอร์ส The New You เนี่ยเรามีการฝึกให้กับทุกคน30วันเต็มนะครับและเราจะมีโครงสร้าง NLP นะครับเกี่ยวกับการสร้างโปรแกรมใหม่ให้กับคุณทั้งหมดเลยคุณสามารถฝึกได้แล้วก็สามารถที่จะทำได้และแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงในคอร์สนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตใต้สำนึกครับและนั่นคือโปรแกรมใหม่ที่จะช่วยให้คุณสำเร็จง่ายขึ้นการรวยเป็นการปฏิบัติอย่างถูกต้องซึ่งเป็นผลมาจากการคิดอย่างถูกต้องสวัสดีครับ